ตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบสอง ชื่อตอนว่า ทูตสูงสุดแห่งเก้าแดน ความจริงแล้วไม่เพียงไมซูเหยาที่รู้สึกสงสัยเกี่ยวกับลักษณะการมีชีวิตของคนเหล็กเท่านั้น แม้แต่พวกหลี่ซงเหยียนก็ใคร่อยากรู้เหมือนกัน พวกเราจัดการเก็บกวาดศพคนเหล็กทั้งหมดแล้ว พวกเขาล้วนแล้วแต่ปราศจากเลือดเนื้อทั้งสิ้น พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทไหนกันแน่นะ แม้แต่ไปเจี้ยนเจินที่พูดน้อยก็ยังอดที่จะถามขึ้นมาไม่ได้ ในบรรดาผู้บำเพ็ญตนมีอยู่จำนวนไม่น้อยที่อาจจะเป็นปีศาจก้อนหิน โลหะวิเศษที่สำเร็จมรรคผลทว่าไม่ว่าจะเป็นก้อนหินหรือว่าโลหะ หลังจากที่สำเร็จมรรคผลแล้วก็จะมีลักษณะเหมือนกันก็คือเป็นร่างกายที่มีเลือดมีเนื้อ เนื่องจากไม่มีสิ่งใดเหมาะสมยิ่งกว่าร่างกายที่มีเลือดเนื้อเพื่อจะกลมกลืนกับวิถีแห่งชีวิต ไม่มีสิ่งใดเหมาะสมไปมากกว่าการมีร่างกายที่มีเลือดมีเนื้อเพื่อรองรับกับหลักสัจธรรมอีกแล้ว เหล่าผู้บำเพ็ญตนมากมายและปรัชญาเมธีต่างเห็นว่าร่างกายที่มีเลือดมีเนื้อคือกายที่มีสติปัญญามากที่สุดในพันล้านปีที่ผ่านมาทว่าคนเหล็กที่พวกหลี่ซงเหยียนขุดขึ้นมาทั้งหมดในเวลานี้ดูเหมือนจะทำลายความรู้เดิมที่ผู้บำเพ็ญตนมีอยู่ทั้งหมด เนื่องจากบรรดาคนเหล็กเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีร่างกายที่เป็นโลหะทั้งยังไม่ได้ถูกหล่อขึ้นมาจากโลหะอย่างที่คิดแต่เป็นการประกอบขึ้นมาจากชิ้นส่วนที่มีความละเอียดสูงยิ่งทั้งสิ้นด้วยร่างกายที่ลักษณะเช่นนี้แทนที่จะบอกว่าเป็นคนมิสู้บอกว่าเป็นเครื่องจักรน่าจะเหมาะสมกว่าหลี่ฉีเย่มองดูคนเหล็กมากมายที่อยู่ตรงหน้ากล่าวอย่างช้าๆว่า ไม่มีใครรู้บางทีนี่คือปริศนาที่ไม่มีใครสามารถคลี่คลายได้เป็นนิรันดร์ และปริศนานี้ก็จะตายจากไปพร้อมกับผู้บงการแดนจักรกล ถูกฝังเอาไว้ท่ามกลางสายน้ำแห่งกาลเวลาไปตลอดกาลความหมายของนายน้อยก็คือคนเหล็กทั้งหมดเป็นเพียงหุ่นเชิดจักรกลที่ผู้บงการแดนจักรกลเป็นผู้สร้างขึ้นเท่านั้นเองหรือหลี่ซวงเหยียนพลันบังเกิดจิตหวั่นไหวต่อสิ่งนี้ไม่เจ้าผิดแล้วนี่หาใช่เป็นเพียงเครื่องจักรกลและก็ไม่ใช่หุ่นเชิดหลี่ชีเย่ส่ายหัวเบาๆกล่าวว่าพวกเขาล้วนแล้วแต่ดำรงอยู่ในสถานะสิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเป็นๆแม้ว่าร่างกายของพวกเขาจะประกอบขึ้นมาจากชิ้นส่วนโลหะจำนวนนับไม่ถ้วนทว่าพวกเขามีชีวิตจริงๆพวกเขาก็เหมือนดั่งพวกเราที่ถูกจัดอยู่ในประเภทสิ่งมีชีวิตพวกเขามีชีวิตมีวิญญาณมีความคิดกล่าวพลางหลี่ฉีเย่ชี้ไปยังหัวของตัวเองอย่างไรก็ตามหากจะกล่าวให้ถูกต้องพวกเขาไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากผู้บงการแดนจักรกล หลี่เช่กล่าวว่า ผู้บงการแดนจักรกลยังไม่สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตได้การสร้างสิ่งมีชีวิตเป็นเรื่องของสวรรค์โจรแม้ว่าเขาจะไม่สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตได้ทว่าเขาได้ทำการเปลี่ยนแปลงกับโลกนั้นกับยุคนั้นบางอย่างผู้บงการแดนจักรกลคือผู้บงการของยุคสมัยนั้นอย่างนั้นหรือเฉินเปาเจียวอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามดูไปแล้วเขามีส่วนคล้ายกับเผ่าพันธุ์มนุษย์อีกทั้งในโลกที่หายไปแห่งนี้นอกจากเขาแล้วที่เหลือทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นคนเหล็กทั้งสิ้น ผู้บงการแดนจักรกลผู้นี้มีประวัติความเป็นมาเช่นใดกันแน่หลี่ชีเย่ไม่ตอบสำหรับปัญหาข้อนี้เขาเพียงมองไปยังที่ที่ห่างไกลเท่านั้นหลังจากผ่านไปนานมากหลี่ชีเย่ละสายตากลับมาพึมพำว่าผู้บงการแดนจักรกลผู้ที่อยู่ในตำนานสายน้ำแห่งกาลเวลาเสียดายในที่สุดเขาล้มเหลวแม้ว่าพวกหลี่ซงเหยียนจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับยุคสมัยที่ไกลโพ้นขนาดนั้นเพราะว่าพวกนางสามารถจินตนาการได้ว่าภัยพิบัติครั้งนั้นมีความน่ากลัวเพียงใดยุคยิ่งใหญ่ยุคหนึ่งถึงกับกลายเป็นเถ้าธุลีโดยสิ้นเชิงจมหายไปกับท่ามกลางสายน้ำแห่งประวัติศาสตร์ขณะที่ยุคนั้นมีผู้ดำรงอยู่เฉกเช่นราชันเซียนส่วนระดับยอดฝีมือเรียกว่าเหลือขนานับเลยทีเดียวแต่ยุคสมัยในลักษณะเช่นนี้ยังคงต้องกลับกลายเป็นเถ้าธุลีไปทำให้สามารถจินตนาการได้ว่าศัตรูของยุคแดนจักรกลนั้นแข็งแกร่งปานใดและน่ากลัวเช่นใดนำคนเหล็กพวกนี้ไปทั้งหมดในที่สุดหลี่ชีเย่ก็เอ่ยขึ้นอย่างช้าๆเมื่อมองดูภาพตรงหน้าที่เสมือนเป็นป่าของคนเหล็กอย่างนั้น นำไปทั้งหมดเลย แม้แต่เหมยซูเหยาก็ยังตะลึงกล่าวว่าคนเหล็กพวกนี้ยังใช้ประโยชน์ได้หรือเวลานี้บอกเลยว่าพวกมันคือเศษเหล็กเท่านั้นเองหลี่เชียมองดูคนเหล็กจำนวนมากที่อยู่ตรงหน้ากล่าวว่าแต่ยังคงมีบางสิ่งหลงเหลืออยู่แม้ว่าข้าจะไม่สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ทว่าบางสิ่งบางอย่างก็ยังคงคุ้มค่าที่จะลองดู ไม่แน่นะวันหนึ่งอาจจะมีกองพลคนเหล็กก็เป็นได้เมื่อกล่าวถึงตรงนี้แล้วหลี่เชียยิ้มอย่างมีเล่ห์ในคำพูดของหลี่เชียสร้างความหวั่นไหวให้กับพวกหลี่ซงเหยียนถ้าหากมีกองพลคนเหล็กที่ยิ่งใหญ่และน่ากลัวเช่นนี้จริงแล้วก็คงเกรียงไกรไปทั่วฟ้าดินอยู่แล้วในที่สุดพวกของหลี่ฉีเย่ได้จัดการพาคนเหล็กเหล่านี้ไปทั้งหมดกระทั่งเอาชิ้นส่วนแขนขาของคนเหล็กไปเป็นจำนวนมากซึ่งหลี่ชีเย่คาดว่าของเหล่านี้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตในขณะที่พวกของหลี่ชีเย่ไปยังแดนจักรกลนั้นโลกธาตุน้อยแห่งราชันมารมีผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดยอดมากคนหนึ่งมาเยือนทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนมาด้วยตนเองขณะที่ผู้ยิ่งใหญ่ยังไม่ทันมาถึงมีคนกระจายข่าวนี้ออกมาล่วงหน้าทั่วทั้งโลกธาตุน้อยแห่งราชันมารแล้วทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนครั้นเมื่อได้ยินฉายานี้แล้วกลุ่มคนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้ว่ามันบ่งบอกถึงสิ่งใดแต่ว่าผู้ยิ่งใหญ่ระดับผู้อาวุโสกลับต้องรู้สึกหวั่นไหวในใจ ดูเหมือนทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนจะไม่ได้ปรากฏตัวมาหลายยุคแล้ว คราวนี้มาจริงหรือ ปีศาจกษัตราพึมพำออกมาเมื่อได้ยินข่าวนี้ ทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนฉายานี้เรียกได้ว่ากำแหงยิ่งนัก ทอดสายตาไปทั่วล่า จะมีสักกี่คนที่กล้าเรียกตัวเองว่าทูตสูงสุดแห่งเก้าแดน ต่อให้ระดับจักรพรรดิเทพแห่งยุคก็ไม่กล้าเรียกตนเองว่าเป็นทูตสูงสุดแห่งเก้าแดน ทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนไม่ได้หมายถึงทักษะยุทธของเขามีความแข็งแกร่งเพียงใด มีความไร้เทียมทานอย่างไร ฐานะอย่างเขาและฉายาของเขาบ่งบอกถึงประวัติความเป็นมาและสถานะของเขา ทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนพรรคเซียนเหิน เป็นการบ่งบอกว่าเขาสามารถไปยังเก้าแดน ในฐานะเป็นตัวแทนของพรรคเซียนเหินได้ นั่นหมายความว่าเขาสามารถจัดการกิจการงานทุกอย่างในเก้าแดนแทนพรรคเซียนเหินได้ พรรคเซียนเหินมีชื่อเสียงโด่งดัง ในฐานะหนึ่งสำนักห้าราชันเซียน ทว่าพันล้านปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีผู้ใดรู้ว่าพรรคเซียนเหินตั้งอยู่ณที่ใด ไม่มีใครรู้ว่าพื้นที่บรรพชนของพรรคเซียนเหินอยู่ณที่แห่งใด ในห้วงพันล้านปีที่ผ่านมา มีแต่ผู้คนที่คอยคาดเดาถึงพื้นที่บรรพชนของพรรคเซียนเหิน บางว่ามันตั้งอยู่ในบนโลกกระธาตุเล็กๆแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จัก บ้างก็บอกว่าพรรคเซียนเหินตั้งอยู่บนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ มันล่องลอยอยู่ในมิติกาลเวลาของเก้าแดน เวลาพรรคเซียนเหินปรากฏตัว หากไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆแล้วปฐมบรรพบุรุษของพรรคเซียนเหิน มักจะไม่กลับคืนสู่โลกปัจจุบัน และไม่ปรากฏตัวที่พรรคเซียนเหิน กิจการงานต่างๆส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่มีทูตสูงสุดแห่งเก้าแดน เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ แต่หากว่าปฐมบรรพบุรุษของพรรคเซียนเหินมาด้วยตนเองแล้วก็ นั่นย่อมหมายถึงเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก การมาเยือนของทูตสูงสุดแห่งเก้าแดน ดูถ้าเรื่องพรรคเซียนเหินจะมาปรากฏตัวที่แดนมนุษย์กษัตรา คงเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอนเสียแล้ว มีบางคนพึมพำออกมา สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเชื่อว่าทุกคนจะมองในแง่ดี กระทั่งเรียกได้ว่าบรรดาสายสำนักราชันเซียนทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่ไม่ต้องการที่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น ถ้าหากพรรคเซียนเหินมาปรากฏตัวณแดนมนุษย์กษัตราโดยเฉพาะการยื่นมือเข้ามาสอดแทรกในกิจการงานต่างๆในแดนมนุษย์กษัตราโดยตรงแล้วก็ มันเป็นเรื่องที่บรรดาสายสำนักราชันเซียนทั้งหมดไม่ต้องการให้เป็น ทุกคนย่อมเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี หากปราศจากจากพรรคเซียนเหินแล้ว สายสำนักราชันเซียนขนาดใหญ่ต่างก็เป็นใหญ่ในถิ่นของตน มีฐานะที่สูงเด่น แต่หากพรรคเซียนเหินปรากฏตัวณแดนมนุษย์กษัตรา ย่อมหมายถึงไม่เพียงแต่บรรดาสำนักต่างๆ แม้แต่สายสำนักราชันเซียน ก็ต้องได้รับผลกระทบจากพรรคเซียนเหิน ทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนมาถึงแล้ว และในวันนี้เองทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนก็เข้ามายังโลกธาตุแห่งราชันมารแล้ว ในที่สุดปรากฏรถศักดิ์สิทธิ์คันหนึ่งค่อยๆแล่นเข้ามา โดยที่รถศักดิ์สิทธิ์ได้เปล่งประกายหลากสีสวยงามพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าขณะที่รถศักดิ์สิทธิ์ก็ได้แผ่อำนาจบารมีและมีพยัคฆ์ขาวที่มีขนาดใหญ่มากลากเทียมรถศักดิ์สิทธิ์มาพยัคฆ์ขาวตัวนี้มีขนาดดั่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์โลกหนึ่งการก้าวย่างแต่ละก้าวของมันนั้นทำให้พื้นดินต้องสั่นสะเทือนที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือ บนตัวของมันได้แผ่กลิ่นอายคล้ายดั่งสัตว์ดุร้ายในยุคไร้ซึ่งอารยธรรมอย่างนั้นซึ่งปีศาจกษัตราที่สำเร็จมรรคผลมาก็ยังไม่มีกลิ่นอายเช่นนี้และกลิ่นอายเช่นนี้เพียงพอที่จะทำให้สรรพสิ่งมีชีวิตต้องหวั่นเกรงโดยสัญชาตญาณ เป็นพยัคฆ์ขาวที่มีสายเลือดสัตวเทพระดับหนึ่งหลายคนรู้สึกสั่นเทาเมื่อมองเห็นพยัคฆ์ขาวที่ใหญ่โตตัวนี้มันคือฐานะที่สูงส่งเพียงใดการนำเอาพยัคฆ์ขาวที่มีสายเลือดสัตวเทพมาลากรถหากว่าหัวหน้าพรรคเซียนเหินมาด้วยตนเองไม่ยิ่งกว่านี้อีกหรือรอบๆรถศักดิ์สิทธิ์มีศิษย์ของพรรคเซียนเหินจำนวนไม่น้อยเดินเคียงขณะที่บนรถศักดิ์สิทธิ์ปรากฏชายวัยกลางคนผู้หนึ่งนั่งอยู่ชายวัยกลางคนผู้นี้อยู่ในชุดของบัณฑิตและดูสง่างามไม่ธรรมดาแต่ทว่ากลิ่นอายอ่องเทพที่กระจายตัวออกมาของเขาได้ทำให้หลายคนรู้สึกอึดอัดใจหายใจไม่ออก ชายวัยกลางคนผู้นี้คือทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนเขาไม่ได้วางมาดอะไรเพียงนั่งอยู่บนรถศักดิ์สิทธิ์อย่างเงียบๆมือทั้งสองวางอยู่บนเข่านั่งสงบอยู่ท่านี้ทว่ากลิ่นอายของอ่องเทพที่เปล่งออกมาได้ทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องสั่นเทานี่คือลักษณะของอ่องเทพโดยแท้จริงอีกทั้งเป็นอ่องเทพที่มีลักษณะแข็งแกร่งยิ่งนักซึ่งหาใช่ประเภทเทพพยุคนองที่ยกย่องตัวเองว่าเป็นอ่องเทพอย่างนั้นอย่างนี้สามารถเปรียบเปรยได้คารวะทูตสูงสุดขณะที่ทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนมาถึงแล้วแคว้นเจ้าลัทธิที่อยู่ในโลกธาตุนอกแห่งราชันมารต่างส่งยอดฝีมือของตนไปให้การต้อนรับ ไม่เว้นแม้แต่สายสำนักราชันเซียนบางส่วนก็ส่งยอดฝีมือออกไปให้การต้อนรับทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนนั่งอยู่สูงเด่นบนรถศักดิ์สิทธิ์เพียงพยักหน้ารับเบาๆกล่าวว่า ทุกท่านลำบากกันแล้วล่ะหลังจากทุกคนลุกขึ้นยืนแล้วทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนได้เอ่ยขึ้นอย่างช้าๆว่าที่ข้ามาในครั้งนี้ไม่ได้ต้องการจะแย่งชิงของวิเศษและไม่ต้องการจะล่าสิ่งแปลกๆแต่มาเพื่อจัดการเรื่องราวเรื่องหนึ่งได้ยินว่ามีผู้เยาว์คนหนึ่งที่ชื่อหลี่ฉีเย่ได้สังหารทูตของพรรคเซียนเหินเราทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนจ้องมองยอดฝีมือจำนวนมากที่อยู่ในเหตุการณ์ในขณะนี้ทุกคนรู้สึกหัวใจเต้นตุบๆยังไม่ทันที่ทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนได้พูดเรื่องนี้ออกมาหลายคนก็เดาได้ลางๆว่าทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนมาด้วยเรื่องอะไรแต่เมื่อทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนพูดเช่นนี้ออกมา จะมีสักกี่คนกล้าตอบรับถูกต้องมันมีเรื่องนี้จริงๆยอดฝีมือสำนักเจ้าลัทธิคนหนึ่งกล่าวดีมากทุกท่านต่างอยู่กันที่นี่ฉะนั้นพวกท่านช่วยส่งข่าวให้กับข้าคำหนึ่งทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนกล่าวอย่างช้าๆว่า ส่งข่าวไว้กับหลี่ชีเย่ข้าให้เวลาห้าวัน หากเขามาพบข้าภายในเวลาห้าวัน เรื่องราวเป็นมาอย่างไรพรรคเซียนเหินยอมให้ความเป็นธรรมกับเขามิฉะนั้นแล้วเขาต้องรับผิดชอบผลที่จะเกิดขึ้นด้วยตนเองคำพูดของทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนที่ทำให้ยอดฝีมือจำนวนมากถึงกับขนหัวลุกไม่มีใครต้องการล่วงเกินพรรคเซียนเหินแต่หลายคนก็ไม่ต้องการล่วงเกินคนโหดอันดับหนึ่งหลี่ชีเย่เช่นกันทุกคนต่างก็รู้ดีว่าการล่วงเกินต่อคนโหดอันดับหนึ่งหลี่ชีเย่ย่อมมีจุดจบที่ไม่ดีแน่คนโหดอันดับหนึ่งต้องการฆ่าล้างแปดทิศอย่างแน่นอนถ้าหากว่าเวลานี้ไม่ถือโอกาสทำงานให้กับพรรคเซียนเหินอย่างเต็มที่เมื่อพรรคเซียนเหินปรากฏตัวในแดนมนุษย์กษัตราแล้วเท่ากับว่าพวกเขาก็ได้พลาดโอกาสอันดีที่ฟ้าประทานให้ พวกข้าพวกข้าจะต้องกระจายข่าวนี้ออกไปอย่างแน่นอนในที่สุดก็มียอดฝีมือจากสำนักเจ้าลัทธิกล่าวรับคำออกมาตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม ชื่อตอนว่าขึ้นเหนือหลี่ฉีเย่พาพวกหลี่ซงเหยียนไปจากแดนจักรกลกลับถึงยังอาณาจักรราชันครั้นเหยียบลงบนพื้นดินของอาณาจักรราชันแล้วพวกหลี่ซวงเหยียนต่างถอนลมหายใจออกมายาวๆคล้ายดั่งความรู้สึกที่จะได้เห็นเดือนเห็นตะวันอีกครั้งอย่างนั้นแม้ว่าทหารราชันของอาณาจักรราชันก็เป็นประเภทสิ่งมีชีวิตที่ปราศจากพลังลมปราณและอายุไขทว่าอย่างน้อยที่สุดที่ตรงนี้ก็ยังมีภูเขาสีเขียวสายน้ำสีครามซึ่งแตกต่างจากแดนจักรกลโดยสิ้นเชิงเพราะแดนจักรกลจะมีแต่ความเงียบสงัดไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆทั้งสิ้นใครก็ตามหากรั้งอยู่ที่แดนจักรกลแล้วก็จะรับรู้ถึงบรรยากาศแห่งความตายและความเงียบสงัดที่น่ากลัวยิ่งเมื่อหลี่ชีเย่กลับมาถึงอาณาจักรราชันแล้วก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับทูตสูงสุดในเก้าแดนเหมือนกันเหมยซุเหยากล่าวว่าเกรงว่าเรื่องนี้พรรคเซียนเหินจะไม่ยอมเลิกราง่ายๆเมื่อได้ยินข่าวนี้หลี่ชีเย่หัวเราะทีหนึ่งไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้แต่อย่างใดกล่าวว่าเขาอยากร้องก็ให้เขาร้องไปสุนัขที่จะกัดคนจริงๆนั้นมันจะไม่เห่าชาตินี้พรรคเซียนเหินต้องปรากฏตัวแน่นอนนะหลี่ซวงเหยียนรู้สึกเป็นห่วงเนื่องจากสำนักโบราณสี่เหยียนกับพรรคเทวฟ้าเป็นศัตรูคู่อาฆาตขณะที่เบื้องหลังของพรรคเทวฟ้าเกรงว่าคงมีพรรคเซียนเหินคอยหนุนหลังถ้าหากพรรคเซียนเหินปรากฏตัวณแดนมนุษย์กษัตราแล้วก็สถานการณ์เช่นนี้คงไม่เป็นผลดีต่อสำนักโบราณสี่เหยียนแน่นอนพรรคเซียนเหินเท่านั้นเองหลี่เชียรู้สึกถึงสิ่งที่หลี่ซงเหยียนเป็นกังวล ยิ้มนิดนึงกล่าวว่าถ้าหากบรรดาตาเฒ่าของพรรคเซียนเหินจะมีตาแล้วก็คงเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งแต่ถ้าหากตาของพวกเขาทำได้แค่ถลนขึ้นนั่นเท่ากับพวกเขารนหาที่ตายเองเหมยซุเหยาต้องฝืนยิ้มเมื่อได้ยินคำพูดเช่นนี้ทอสายตามองออกไปในเก้าแดนคงมีเพียงหลี่ชีเย่เท่านั้นที่กล้าดูแคลนต่อพรรคเซียนเหินคนอื่นๆต่อให้เป็นสายสำนักราชันเซียนก็ไม่กล้าเปิดศึกกับพรรคเซียนเหินที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่โดยง่ายหลี่ฉีเย่ไม่สนใจกับเส้นตายห้าวันของทูตสูงสุดแห่งเก้าแดนเขาพาพวกหลี่ซงเหยียนเดินทางมุ่งหน้าไปทางเหนือของอาณาจักรราชันต่อไป ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับทหารราชันจำนวนไม่น้อยและพบกับแคว้นราชันบ้างเหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นทหารราชันเช่นใดพวกเขาก็ไม่สนใจต่อพวกผู้บำเพ็ญตนที่มาจากที่อื่นเช่นเช่นพวกหลี่ชีเย่ทำนองนี้อยู่แล้วทหารราชันของอาณาจักรราชันหากไม่ขุดทองราชันแล้วก็จะนอนหลับไหลอยู่ในเมืองราชันของพวกเขาไม่เคยใส่ใจต่อผู้บำเพ็ญตนที่เป็นบุคคลภายนอกอยู่แล้วแน่นอนหากว่าใครกล้าไปยุ่งหรือแหย่ทหารราชันแล้วก็พวกเขาก็จะยกกำลังทั้งแคว้นเข้าปราบปรามและไล่ฆ่า ด้วยเหตุนี้เองบุคคลทั่วไปก็จะไม่ไปแหย่ทหารราชันยิ่งไปกว่านั้นทองราชันที่พวกเขานั้นต้องการก็ไม่ค่อยมีประโยชน์กับผู้บำเพ็ญตนสักเท่าไหร่แน่นอนบนพื้นที่ที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาของอาณาจักรราชันนั้นนอกจากทองราชันแล้วใต้พื้นดินก็ยังมีสินแร่อื่นๆเช่นโลหะวิเศษหินศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นดังนั้นผู้บำเพ็ญตนจำนวนมากจึงไม่ได้มีความขัดแย้งกับทหารราชันสักเท่าไหร่เนื่องจากทหารราชันก็จะขุดทองราชันของพวกเขาขณะที่ผู้บำเพ็ญตนก็จะขุดหาโลหะวิเศษและหินศักดิ์สิทธิ์ของตนสำนักที่มีกำลังกล้าแข็งจะได้รับผลประโยชน์ค่อนข้างมากในอาณาจักรราชันแห่งนี้เนื่องจากพวกเขามีกำลังมากพอที่จะขุดเอาสินแร่ขนาดใหญ่ที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาได้ทว่าสำนักขนาดเล็กหรือผู้บำเพ็ญตนไร้สังกัดก็เชื่อว่าจะไม่มีความหวังเลยเสียทีเดียวผู้บำเพ็ญตนไร้สังกัดและสำนักขนาดเล็กบางแห่งที่ฉลาดพวกเขาจะไปตามหาเหมืองแร่ที่ถูกทอดทิ้งซึ่งผ่านการขุดจากทหารราชันมาแล้วเรียกได้ว่าไปคุ้ยหาขยะหรือเศษแร่ที่ทหารราชันทิ้งเอาไว้จะบอกว่าเป็นการคุ้ยขยะก็อาจจะเกินเลยไปนอกจากความเป็นจริงแล้วมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ได้โลหะวิเศษและหินศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เลวนักจากการนี้เนื่องจากทหารราชันต้องการเพียงทองราชันเท่านั้นสำหรับสิ่งอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโลหะวิเศษหรือหินศักดิ์สิทธิ์พวกเขาก็จะไม่มองแม้เพียงหางตาและพวกเขาก็จะโยนทิ้งอย่างไม่แยแสเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เท่ากับทำให้พวกผู้บำเพ็ญตนที่มาคุ้ยขยะได้เปรียบตรงจุดนี้ผู้บำเพ็ญตนไร้สังกัดแห่งสันเขาใต้เก็บหินสลายโลหิตได้ก้อนหนึ่งในอาณาจักรราชันแต่ละวันก็จะมีข่าวการได้ของวิเศษแพร่ออกมาเรื่องราวเกี่ยวกับสำนักเจ้าลัทธิสามารถขุดพบสายแร่เป็นเรื่องที่ไม่รู้สึกแปลกแต่อย่างใดเพราะไม่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเขาก็จะมีกำลังที่จะทำได้อยู่แล้วขณะที่สำนักขนาดเล็กหรือผู้บำเพ็ญตนไร้สังกัดสามารถได้สมบัติจึงจะเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นยินดี เจ้าเป็นผู้บำเพ็ญตนไร้สังกัดตัวน้อยที่ฉลาดไม่เบาเลยนะพลันที่สามารถค้นพบหินสลายโลหิตก็เดินออกจากโลกธาตุแห่งราชันมารไปทันทีไปจากที่ราบสูงฝั่งพุทธะและหลบซ่อนตัวไปไกลทันทีมีบางคนได้เอ่ยชื่นชมออกมา เก็บหินสลายโลหิตได้ไม่นับเป็นอะไรสักเท่าไหร่ อารามเมฆขาวเก็บเพชรพรากวิญญาณได้เม็ดหนึ่ง เสียดายพวกเขาโง่เขลาและโลภมากเกินไป ไม่คิดอยากจะได้สมบัติอื่นเพิ่มเติม จึงถูกสำนักเจ้าหน้าที่หนึ่งจับจ้องและทำการสังหารพวกเขาทั้งหมด ท้ายสุดเพชรพรากวิญญาณเม็ดนั้นก็ตกเป็นของของคนอื่นไป ภายในอาณาจักรราชันจะมีข่าวเรื่องผู้ที่รับสมบัติต่างๆทุกวัน ทว่ามีบางพรรคหรือสำนักเมื่อได้ของวิเศษแล้ว ยังคงโลภมากไม่รีบถอนตัวหนี ดังนั้นพวกเขาเหล่านี้ก็มักจะถูกผู้บำเพ็ญตน หรือสำนักที่กล้าแข็งกว่าสังหารอยู่เสมอ ในระหว่างที่บรรดาผู้บำเพ็ญตนจำนวนมากอยู่ระหว่างการค้นหาสมบัติอยู่นั้น พวกของหลี่ฉีเย่ได้เดินทางขึ้นเหนือต่อไป หลังจากที่เดินทางไปได้ระยะค่อนข้างไกลแล้ว พวกเขาก็ได้เริ่มต้นเข้าสู่โลกแห่งน้ำแข็งต่อ ณ ที่ตรงนี้ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง ขณะที่บนท้องฟ้ายังคงมีหิมะโปรยปรายลงมาอย่างไม่ขาดสาย และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเมื่อเหยียบย่างเข้าสู่พื้นที่เหนือสุดที่เป็นโลกแห่งน้ำแข็งนั้น แม้แต่ทหารราชันก็พบเห็นได้ยากมาก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงผู้บำเพ็ญตน เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศเหนือสุดของอาณาจักรราชัน ไม่เพียงมีความหนาวเย็นเป็นอันมากเท่านั้น ทั้งยังเป็นพื้นที่ที่ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งมาเป็นเวลานับพันล้านปี พื้นที่น้ำแข็งจึงมีความแข็งเป็นอันมาก คิดจะขุดหาสินแร่ หรือทองราชันที่อยู่ใต้พื้นน้ำแข็งจึงเป็นเรื่องที่ยากเย็นยิ่งนัก อย่างไรก็ตาม การที่ทหารราชันไม่ยอมมายังสถานที่ตรงนี้ ยังมีอีกสาเหตุหนึ่ง เป็นหนึ่งสาเหตุที่ไม่มีบุคคลภายนอกใดล่วงรู้มาก่อน พวกเราจะไปยังที่ใด หลี่เชียยังคงนำพวกนางเดินทางต่อไปเรื่อยๆ เฉินเป่าเจียอดที่จะถามขึ้นมาด้วยความสงสัยไม่ได้ แคว้นแห่งเหล่าราชัน หลี่เชียเดินย่ำหิมะก้าวไปข้างหน้า ฝ่าหิมะโปรยปรายลงมาอย่างหนัก กล่าวพร้อมกับเผยรอยยิ้มที่เย็นชา แคว้นแห่งเหล่าราชัน พวกไปเจี้ยนเจินถึงกับรู้สึกประทับใจเมื่อได้ยินชื่อนี้ ลี่ซุ่งเยียนถึงกับพึมพำออกมาว่าเชื่อเป็นชื่อที่อหังการเหลือเกิน ก็เพราะว่าเขามีความอหังการเช่นนี้จริงๆ ลี่ชีเย่กล่าวอย่างเมินเฉยว่า ในอาณาจักรราชันยุคปัจจุบันมันสามารถจัดได้ว่าเป็นจักรวรรดิอันดับหนึ่ง ไม่มีจักรวรรดิใดๆสามารถเทียบเคียงกับเขาได้ จักรวรรดิอันดับหนึ่ง เหมยเสี่ยวรู้สึกตกใจกล่าวว่าสำนักของข้าเคยมีบันทึกเอาไว้ ดูเหมือนอาณาจักรราชันจะไม่มีชื่อจักรวรรดิเช่นนี้ นั่นเป็นเพราะว่าสำนักช้างเหอของพวกเจ้าไม่รู้ถึงเรื่องราวบางอย่าง หลี่เชี่ยยิ้มกล่าวว่า ในเวลานี้จักรวรรดิที่เป็นที่รู้จักว่ามีความแข็งแกร่งมากที่สุดในอาณาจักรราชันมีอยู่สามแห่ง ทว่ายังมีจักรวรรดิอีกหนึ่งที่หลับไหลมาแล้วเป็นเวลาพันล้านปี การที่ไม่รู้ถึงการดำรงอยู่ก็นับว่าเป็นเรื่องปกติ เหมยเสี่ยวถึงกับพึมพำออกมาว่า ตามบันทึกของสำนักเราลือกันว่า เมื่อจักรวรรดิของอาณาจักรราชันมีความแข็งแกร่งจนถึงระดับหนึ่งแล้ว จะต้องก้าวเข้าสู่การเดินทางไกล ข้าเข้าใจในความหมายของเขาหลี่ฉีเย่พยักหน้ากล่าวว่าข้อนี้สำนักชางเหอของเจ้าบันทึกเอาไว้ไม่ผิดแต่ว่าทุกอย่างย่อมต้องมีข้อยกเว้นในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรราชันแคว้นแห่งเหล่าราชันแม้ไม่นับเป็นจักรวรรดิอันดับหนึ่งแต่ก็ต้องอยู่ในห้าอันดับแรกแต่ว่าจักรวรรดิอื่นๆที่ยิ่งใหญ่สุดเปรียบเปรยล้วนแล้วแต่ก้าวบนเส้นทางเดินทางไกลไปแล้ว แต่พวกเขายังคงเฝ้ารออยู่ที่ตรงนี้จนกระทั่งปัจจุบันถูกผนึกเอาไว้ในโลกแห่งหิมะตรงนี้หรือไปจิ้นเจินที่เปรียบคำพูดดั่งทองคำก็อดที่จะเอ่ยขึ้นไม่ได้ถูกต้อง อยู่ท่ามกลางโลกแห่งหิมะตรงนี้แหละหลี่ชีเย่พาพวกของหลี่ซงเหยียนเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ในที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงเบื้องหน้าภูเขาหิมะขนาดใหญ่ลูกหนึ่ง ภูเขาหิมะลูกนี้มีขนาดใหญ่โตมากเป็นภูเขาหิมะที่ขาวโพลนไปทั้งภูเขา ตั้งตระหง่านสูงเทียมฟ้า เหมือนจะมองไม่เห็นที่สุดของมันเหมือนหนึ่งเป็นภูเขาหิมะที่สูงทะลุท้องฟ้าอย่างนั้นในขณะนี้หลี่ชีเย่ที่ยืนอยู่เบื้องหน้าที่เป็นหน้าผาสูงชันของภูเขาหิมะขนาดใหญ่โตมากลูกนี้ หิมะและน้ำแข็งที่จับตัวค่อยๆละลายจนกลายเป็นแท่นหินที่ปรากฏแก่สายตา และผู้คนไม่สามารถดูรู้ว่ามันคือแท่นหินที่ใช้ทำอะไรหลากกฎเกณฑ์หลายสายถูกปล่อยออกมาจากกลางหน้าผาของหลี่ชีเย่พลันตรงเข้าขับเคลื่อนแท่นหินนั่น ตูมพลังราชันดั่งน้ำในแม่น้ำที่พุ่งขึ้นมาอย่างไม่ขาดสายและรุนแรงยิ่งนักลักษณะของหลี่ชีเย่คล้ายดั่งปลาวาฬกลืนกินเหยื่ออย่างนั้นทันใดนั้นก็ได้ดูดเอาพลังราชันทั้งหมดและบังเกิดเป็นเสียงดังรัศมีราชันได้เปล่งออกมาจากด้านหลังของหลี่ชีเย่นาทีนี้แม้หลี่ชีเย่จะไม่ได้แปรเปลี่ยนหน้าตาแต่ทว่าพลังของเขาในเวลานี้ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วในเวลานี้เขาเหมือนกษัตริย์ที่นั่งอยู่สูงเด่นเหนือเก้าชั้นฟ้าอย่างนั้นด้านหลังของเขาปรากฏเป็นสรรพชีวิตนับล้านล้านที่ลอยล่องสรรพชีวิตนับล้านล้านล้วนแล้วแต่หมอบกราบอยู่ณที่ตรงนั้นท่ามกลางสรรพชีวิตนับล้านล้านนั้นประกอบด้วยเหล่าทวยเทพที่มีฐานะสูงเด่นทว่าไม่ว่าจะเป็นเหล่าทวยเทพหรือว่าผู้ดำรงอยู่ในฐานะสุดยอดล้วนแล้วแต่หมอบกราบอยู่ณตรงนั้นด้วยปรากฏการณ์ประหลาดเช่นนี้นับว่าสร้างความสั่นสะเทือนหวั่นไหวเหลือเกินกระทั่งกล่าวได้ว่าน่าสั่นสะเทือนหวั่นไหวยิ่งกว่าจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งเสียอีกพวกหลี่ซงเหยียนต่างรู้สึกตัวสั่นเทาต่อหลี่ชีเย่ที่เวลานี้ได้กลับกลายเป็นราชันที่อยู่ตรงหน้าพลังราชันของหลี่ชีเย่มีพลังอำนาจสยบจนแทบอยากจะคุกเข่าลงเป็นพลานุภาพราชันที่ทรงพลังเหลือเกิน เวลานี้หลี่ชีเย่ได้สวมเสื้อราชันซึ่งได้รับมอบมาจากบรรพบุรุษของสำนักฉางเหอ และเป็นเสื้อราชันที่หายไปในครั้งครานั้นของหลี่ชีเย่นั่นเอง เมื่อสวมใส่เสื้อราชันแล้วหลี่ชีเย่ถูกเสื้อราชันห่อหุ้มทั้งหมด ทั้งร่างเหลือเอาไว้เพียงคู่ดวงตาคู่นั้นเท่านั้น หลังจากที่หลี่ชีเย่สวมใส่เสื้อราชันนั้นแล้วไม่เพียงทำให้ผู้คนรู้สึกได้ถึงพลังอำนาจราชันที่สยบเหล่าชั้นฟ้าเท่านั้น ยิ่งทำให้ผู้คนรู้สึกได้ว่าเขาเป็นเหมือนดั่งราชันสงครามที่ปราบปรามไปทั่วทั้งเก้าชั้นฟ้าสิบแดนดิน ราชันสงครามรบพุ่งอย่างดุเดือดทุกแดนข้าเท่านั้นที่ไร้ผู้ต่อกรไม่ว่าจะเป็นหลี่ซวงเยียหรือว่าเหมยซูเหยาล้วนแล้วแต่มีความรู้สึกเช่นนี้เมื่อจ้องมองดูหลี่ชีเย่ที่อยู่ตรงหน้านี่มันราชันสงครามเข้าสิงร่างแท้ๆเฉินเป่าเจียพึมพำออกมา มองดูหลี่ชีเย่ที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ราชันสงครามสิงร่างหลี่ชีเย่หัวเราะออกมาพลานุภาพราชันไร้ผู้ต่อกรกล่าวว่า ข้านี่แหละ ราชันสงครามสุดยอดราชันแห่งแคว้นแห่งเหล่าราชันเมื่อกล่าวถึงตรงนี้แล้วหลี่ชีเย่เพ่งสายตาทั้งสองข้างไปข้างหน้าดูกลับกลายเป็นผู้ลึกล้ำยิ่งนัก ไม่ว่าใครก็ตามต้องรู้สึกสะท้านในใจเมื่อได้เห็นตัวเขาในเวลานี้ เอียดเอียดเอียดเสียงของสิ่งที่มีน้ำหนักมากกำลังเคลื่อนตัวเมื่อมือทั้งสองของหลี่ชีเย่ได้แสดงท่าหัตถมุทะปากท่องบนเป็นอมตะคาถาออกมาปรากฏภูเขาน้ำแข็งทั้งลูกได้ค่อยๆปริแตกออกมาประตูเมืองขนาดยักษ์ได้ปรากฏต่อหน้าของพวกหลี่ชีเย่ในเวลานี้เองพวกหลี่ซวงเหยียนจึงค้นพบว่าภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ตรงหน้าหาใช่ภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์แต่เป็นเมืองราชันที่มีขนาดใหญ่โตเมืองหนึ่งเพียงแต่ว่ามันถูกผนึกเอาไว้ภายใต้น้ำแข็งเท่านั้นทำให้ไม่สามารถมองเห็นรูปร่างที่แท้จริงของมันหลี่ชีเย่ก้าวเดินเข้าไปภายในเมืองราชันช้าๆทุกย่างก้าวของเขานั้นเปลี่ยนไปด้วยจังหวะจะโคนเหมือนหนึ่งว่าทั่วทั้งเมืองราชันถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอย่างช้าๆภายใต้สุดยอดจังหวะนี้ขณะที่พวกเขาก้าวเดินเข้าไปภายในเมืองราชันนั้นบานประตูเมืองราชันขนาดใหญ่ก็ได้ปิดตัวลงอย่างช้าๆไม่มีใครสามารถมองเห็นภาพภายในเมืองราชันได้อีกต่อไป